สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับแก้วอีกแล้วนะคะ ก็ถึงเดือนกันอีกแล้วนะคะ ที่เราจะมาทำเป็น เปิดกระเป๋าซีรีส์กันนะคะ ก็คือเปิดกันทุกเดือนนะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดกระเป๋าให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ก่อนไปเรียนนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าใบใหม่นะคะ เพิ่งซื้อมา ของนารายาค่ะ สีม่วงก็สวยดีนะคะ ไปเห็น เพราะว่ากระเป๋าอันเก่าขาดไปแล้วค่ะ ก็คือจะบอกว่า มันใช้ไม่ค่อยดีนะคะ ไม่ได้กี่เดือนเอง อันนี้ นะคะ อันนี้เบาสบายค่ะ เหมาะสำหรับไปเรียนมากๆ แล้วก็มาดูกันเลยนะคะ ก็สิ่งแรกก็คือสมุด วันนี้มีเรียนวิชาเดียวนะคะ ตอนเช้า พกไป ร่มค่ะ เพราะฝนทำท่าจะตกก็ต้องเอาพกไว้ในกระเป๋า นะคะ ก็ สมุด โน้ตไว้จด โน่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ กิฟพวกกิฟ ไว้ติดผมนะคะ เป็นคนชอบอะไรพวกนี้ นะคะ ก็เป็นคนชอบอะไรพวกนี้อยู่แล้ว กระเป๋าตังค์ นะคะ ก็ กุญแจห้องเหมือนเดิมขาดไม่ได้เลยนะคะนี่ แล้วก็ หูฟัง เอาไปเวลาเบื่อๆว่างๆกระจก แล้วก็หวีค่ะ จะมี ลูกอมไว้อมนะคะ ก็กระเป๋าเหมือนเดิมเลย ข้างในก็จะเป็นพวกแฟลชไดรฟ์ก็มีอยู่ ก็ กิ๊บอีกก็แหละ ก็พวก ไม่รู้พกไปทำไมนะคะ แต่ก็ พกไว้ เพื่อความสบายใจ นะคะ ของเรานั่นเอง พักนี้อืดๆด้วย ก็ ไว้เขียน ปากกาสองแท่งลิควิดแล้วก็ปากกาไฮไลท์นะคะ ไว้สำหรับไปเรียนไม่มีกระเป๋า ยัดไป ก็ยาดม ติด ก็ โลชั่นทามือนะคะ เพราะเป็นคนแบบหนังเยอะอะหนังที่มือก็เลยมีพกไว้นะคะ แบบนี้ อันนี้ ลูกอมเพื่อนให้ไว้ได้มาจากเกาหลีมั้ง แต่เขาบอกไม่อร่อยก็เลยไม่กิน ก็อย่างสุดท้ายในกระเป๋าเครื่องสำอาง พกไม่เยอะพักนี้จะไม่แต่งหน้าแต่นี่ จะถ่ายคลิปก็เลยแต่งซะหน่อยวันนี้นะคะ เพราะว่า มันมีสิวขึ้นตรงนี้ ที่ตาก็เลย พยายามไม่แต่งมัน มีแป้ง ของ Beauty Buffet นะคะ แล้วก็บัตร แปรงปัด แป้งของ Beauty เหมือนกัน ก็มาคาร่า ของมิทีน ไลฟอร์ด อายไลเนอร์นะคะ แล้วก็ลิป เมบาลีน แล้วก็อันนี้ของอะไรลืมไปแล้ว ตีนน้ำ ก็แค่นี้นะคะ ก็ที่พกไปทุกวัน แค่นี้ก็หนักแล้ว แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเสื้อคลุมนะคะ เพราะว่าแดดมันร้อนมาก ถ้าวันไหนที่อากาศไม่เป็นแบบนี้นะคะ ก็มันจะร้อนมากนะคะ ก็คลุมมันซะหน่อย แล้วก็ปกปิดแขน ปกปิดอะไรได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้แบบ บวมเหลือเกินนะคะ ก็ นี่แหละค่ะ เป็นเปิดกระเป๋าของเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนนะคะ ของแก้วนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ